ชมรมครูนอกประจำการอำเภอบ้านนา ประชุมคณะกรรมการบริหารชมรม เพื่อร่วมกันวางแผนในการดำเนินงานขับเคลื่อน ชมรมให้มีการพัฒนาความก้าวหน้า เพื่อให้บริการแก่สมาชิก ที่ห้องประชุมชั่วคราว ที่ทำการกองทุนหมู่บ้านคลองห้วยถ่าน ตำบลป่าขะ อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก นายบุญธรรมช้อนทอง ประธานชมรมครูนอกราชการอำเภอบ้านนา ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารชมรม ทั้งนี้เพื่อชี้แจงและหารือ การดำเนินงานที่ผ่านมาของชมรม และมีการเสนอชื่อแต่งตั้งและปรับโครงสร้างคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ แนวทางการจัดกิจกรรมของชมรมในโอกาสต่อไป ซึ่งที่ประชุมได้มีการวางแผนการดำเนินงาน ได้ให้ข้อเสนอแนะและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การทำงานเพื่อให้การขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกัน ในที่ประชุมได้มีการหารือและชี้แจง แสดงความคิดเห็นในการบริหารจัดการ การดำเนินงานของชมรมครูนอกประจำการอำเภอบ้านนา ให้มีความชัดเจนและเป็นที่พอใจของสมาชิกในชมรม โดยการจัดกิจกรรมแต่ละครั้งได้รับความร่วมมือจากสมาชิกและหน่วยงานราชการ ภาคเอกชนให้การสนับสนุนชมรมเป็นอย่างดี สร้างขวัญกำลังใจให้คณะทำงานได้ต่อสู้และมีพลังร่วมกัน สร้างความรักความสามัคคี ที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนๆครู และให้บริการปรึกษาหารือแก่ชุมชน และงานบริการด้านต่างๆ ที่คุณครูสามารถดำเนินการได้โดยใช้เวลาว่างที่มีอยู่เข้าร่วมกิจกรรม และโครงการต่างๆของหน่วยงานราชการ ชุมชนทุกพื้นที่ในเขตความรับผิดชอบอำเภอบ้านนา ก็ต้องขอขอบคุณผู้บริหารและสมาชิกชมรมทุกท่านที่ให้ความร่วมมือและไว้วางใจ คณะกรรมการบริหารซึ่งจะดำเนินการตามเงื่อนไขและนโยบายของชมรมต่อไป
ที่ประชุมได้พิจารณาแล้วก็ขอให้สมาชิกของเราทุกท่านนะครับ รับทราบนะรับทราบตามนี้ แล้วขอให้พวกเราเป็นกระบอกเสียงที่จะให้ แจ้งให้กับผู้ที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกของเราได้เป็นสมาชิกนะครับขอขอบคุณครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน